ค่ะต่อไปนะคะคือการจัดทำแบบสอบถามนะคะจะมีอยู่ประมาณ3แบบนะคะแบบแรกก็คือเทคนิคของการไล่คำถามนะคะ1นะคะ การร่างคำถาม 2ถามเฉพาะที่จำเป็น 3ใช้ภาษาที่เหมาะสมกับผู้ตอบ 4ควรเริ่มต้นด้วยคำถามคิดคุณสมบัติ 5จัดกลุ่มและลำดับคำถามให้เหมาะสมแยกเป็นส่วนๆ 6มีความชัดเจนและแม่นยำ 7คำตอบที่ให้เลือกต้องเป็นอิสระต่อกัน 8คำตอบที่ให้เลือกต้องควบคุมกัน 9ระมัดระวังการตั้งคำถามที่ชี้นำและเป็นอคติ 10ต้องไม่มีคำถามซ้อน 11พยายามหลีกเลี่ยงคำถามเรียกปฏิกิริยา 12 คำถามประเภทสมมติอาจใช้วัดทัศนคติได้แต่ต้องพยากรณ์ที่ต้องการและแม่นยำสูงไม่ได้ 13 ไม่ควรตั้งคำถามเน้นความจำ 14 ในกรณีการสัมภาษณ์แบบพบตัวควรไม่แผ่นช่วยตอบ ไม่เร่งช่วยตอบ ต่อไปนะคะ มาตราวัดทัศนคตินะคะ คือ 1 การเปรียบเทียบทีละคู่ 2 การเรียงคำลำดับคำตอบ 3 การให้คะแนนโดยกำหนดผลตรวจคงที่ 4 การให้คะแนนโดยมาตราลิเทิล 5 มาตราส่วนระดับความแตกต่างโดยความหมาย 6 มาตราส่วนชนิดคำตอบยืนพื้น ต่อไปมาตราวัด 4 ระดับนะคะ 1 มาตราวัดที่เป็นชื่อหรือระดับแบ่งกลุ่ม 2. การเรียงลำดับคำตอบ 3. มาตราวัดแบบช่วง 4. มาตราวัดในระดับอัตราส่วน ค่ะ ขอจบเพียงรายงานเท่านี้ค่ะ